โอ้พี่น้อง เห็ดดอกนี่จะเป็นใหญ่คักใหญ่แน่พุ่นอ่ะ โอ้ คักอีหลีเด้
เขาใหญ่
โอ้ พี่น้อง หมอกหนา หลังจากที่ฝนตกแล้ว หมอก หมอกเต็มทงไฮ่ทงนาเลย หมอกหนาซะเหลือเกิน ลูกหลานก็มานำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามามายังมา หมอกพี่น้องหมอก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  ฝนตกกับฝนตกบ่แห้ง เฮ็ดแต่จักสิออกบ่ออก มาชมบรรยากาศหมอกซะก่อน โอ้หนาว <laughs> หมอกเต็มไปหมดเลย ต้นยูคาป่าเขา ป่าเขากำลังงาม มื้อนี้มีหมอกเต็มไปเบิด หมอกปานฝนตกพี่น้อง อีสานตอนบนของเฮาบ่ใครมีหมอก ถ้าบ่หลังฝนตกอีหลีก็บ่มี บ่มีหมอกให้ชมคือทางภาคเหนือ นำคูนาก็เป็นยูคาพี่น้อง ก็เป็นน้ำ
ชื่ออะไร
อ้าว อะไรอ่ะ
ทีม
พิมพ์ ป่าเขาทางพุ่นก็เป็นป่ามัน มองนี่ละมองยายเก็บเห็ด เก็บเห็ดนำนาปังก็อยู่นี่ละพี่น้อง ไปเล่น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 ก่อนยายเลยไปไปไป ไปไป โอ้ จงน้ำไว้ให้ปลาเล่นน้ำเพราะว่าปล่อยปลาหลาย โอ้ นกนกนก นกก็มาอาศัยอยู่นำไร่นา นำไร่นำนายายนี่ล่ะ บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง ตอนแลงๆค่ำๆแต่ว่าแดดก็ยังกล้าอยู่ ยายสิพามาหาเบิ่งหม่อง เอาผ้าใบเฮ็ดน้ำหัวลงมานี่ล่ะ เดี๋ยวมาวันก็ยังเห็นดอกเห็ดอยู่ โอ้ผุนทั้งใต้ผุนนะพี่น้องโอ้ยกำลังออก พุ่นน่ะ น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะ กำลังออกพี่น้อง ออกหลายอยู่ พอดอกเล็กแหกมันพี่น้อง เกือบเท่า เห็ดยูคาพี่น้อง ได้ทีละดอกสองดอกพี่น้อง ป้าพี่น้อง เห็ดกำลังเกิด นะ คุณน่ะ คุณกำลังผุดขึ้นมาคุณน่ะ โอ้ยอีกจักสองสามมือ คงสิได้เก็บอีก เห็ดก็ออกในบริเวณเลาะตีนน้ำตีนคู คันหน้าเลาะหน้าปัง เลาะต้นมีต้นยูคานี่แหละจ้ะพี่น้อง เลาะมีน้ำซุ่มๆนี่แหละ อากาศเริ่มร้อนแล้วเห็ดก็เริ่มออก ออกเลาะคูหน้า เลาะหน้าปัง ถ้าอากาศหนาวๆก็บ่ค่อยออกดอก แม่นสิมีน้ำก็อยา ถ้าอากาศร้อนก็ เพิ่นก็สิออกโลดดอก ว้าว เฒ่าซ้ำพี่น้อง มาหาเลาะคู่นี่บัดนี้พี่น้อง เลาะตีนน้ำเลาะคู่นี่ล่ะ โอ้พี่น้องเห็ดเห็ด เห็ดออกไหมเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขม ออกปีหกหกพี่น้อง เปียซุ่มนึงน่ะ โอ้ โอ้มาพออยู่นี่สองดอก พุ่นน่ะ โอ้ยดอกอย่างงามเลยพุ่นน่ะ โอ้เสียดอกหนึ่ง ดอกงาม โอ้พี่น้อง เห็ดดอกนี่จะเป็นใหญ่คักใหญ่แน่พุ่นน่ะ โอ้ คักอีหลีเด้ นี่ ใหญ่พี่น้อง มองเก็บเห็ดของยายพี่น้อง อยู่นำคู่หน้า แม่นเบิดอ้อมหน้านี่ล่ะอ้อมทงนี่ล่ะ ทงนี่ปกติก็บ้านเขาหน้าปังอยู่ซุปีก็ได้ แต่ว่าปีนี้ก็ หยุดไปสักก่อน พักไปสักก่อนจักปีค่อยจังมาเริ่มต้นใหม่ ถามมาลุ้นมึงนำกันพี่น้องอีกฝนตกนี่ล่ะ เห็ดยูคานี่ล่ะก็น้ำผู้หน้านี่ล่ะ ก็ออกคักอยู่ เอาละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายกับพามาหาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขม ก็คือคือสิได้แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง ได้บ่พอ ถ้วยใหญ่ๆสำหรับสิได้ถ้วยน้อยๆหั่นล่ะ มื้อนี้ยายก็ เบิดหมองหาแล้วจ้ะพี่น้องมันกันกำลังเกิดกำลังใหญ่ หลังจากที่ยายเฮ็ด ผ้าใบหัวลงมานี่แล้วก็สูบน้ำใส่เขา เขากับเขาหน้าปัง แล้วก็ฝนก็ตกมาจักน้อยๆนี่ล่ะฝนก็บ่ค่อยแห้งดอก ถ้ามันเกิดก็สิเกิดน้ำมันผ้าใบหัวกับ หม่องสูบน้ำใส่หน้าปังนี่ล่ะอันน้ำตีนคู่นี่จ้ะพี่น้อง ก็สิออกน้ำจังซี่ล่ะ ก็สิบ่ค่อยหลายเพราะว่าบ่บ่ได้เป็นฤดูของ เห็ดเกิด ฤดูของเห็ดเกิดก็สิเป็น เดือนมีนาเมษาพฤษภาไปจังซั่น อันนี้ก็ออกฤดูแล้งออกนอกฤดู ออกน้ำนาปังน้ำ ดินซุ่มๆหมองเลาะต้นยูคานี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยได้หลาย ก็มีให้เก็บแด่เล็กน้อย ถามมาลุ้นเบิ่งมื้อหน้าจ้ะพี่น้องออกมาหลายเติบอยู่ดอกน้อยๆลุ้นเบิ่งมื้อหน้าคลิปหน้า มื้อนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ เพื่อมาลุ้นมาติดตามเบิ่งเห็ดนำยาย มื้อหน้าจ้ะพี่น้อง เข้าบ้านก่อนบัดนี้ มีละเห็ดก็ได้